กราบสวัสดีพ่อแม่อ้ายน้องที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้มีกิจกรรมตีข้าวหรือฟาดข้าวครับพี่น้องครับ ผู้ใด ที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นอาจสิบ่เคยเห็น หรือผู้ใดที่เกิดโดนแล้วนะครับ อาจสิบ่ได้เคยเห็นโดนคือกันนะครับ เพราะว่า มันเป็น วิถีชีวิตที่ห่างหายไปจาก ปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่ามีรถเกี่ยวข้าวแล้ว พี่น้องก็เฮ็ดนาสบายขึ้นนะครับ แต่ว่าการตีข้าวนี่ก็ยังเป็นเสน่ห์นะครับ เป็นเสน่ห์ ของคนยุคเก่า นะครับ อันดับแรกสิขอไปเว้าถึงอุปกรณ์หรือวัสดุที่ใช้ในการตีข้าวก่อนครับ นะครับหนึ่งต้องมีไม้ค้อนดำนะครับ หรือไม้คีบนี่แหละบ้านผมเอิ้นไม้ค้อนดำนะครับ เอาไว้คีบมัดเข้านะครับ มีอยู่สองอันได้พี่น้องเอ้ย อ่า ก็ใช้มือจับแล้วก็ฟาดลงแบบนี้แหละครับ การคีบต้องคีบให้เป็นนะครับ คือต้องเอาไม้ทางขวานี้สอดทั้งเทิง ไม้ทางซ้ายนะครับบ่ซั้น มันสิบ่อยู่นะครับ ถ้าเอาปลายไม้ทางขวา สอดทั้งใต้ปลายไม้ทางซ้ายนะครับ มัดเข้าก็สิหลุดไปนะครับ ซึ่ง วิธีการนี้มันจะเป็น ขั้นตอนสุดท้ายในการตีเข้าแล้วก็คือ มัดเข้าที่บ่มีเม็ดเข้าแล้ว ก็สิเอื้อนว่ามัดเฟืองนะครับ ก็สิได้ซัด ซัดออกจากไอ้ มองที่เฮาตีนะครับไปไว้ทางข้างหมดละ กิจกรรมการซัดเฟืองก็ถือว่าเป็นกิจกรรมผ่อนคลายนะครับ เพราะว่า บางม่องนะครับ มีคนตีเข้าหลายคนก็สิแข่งกันนะครับ แข่งกันซัดเฟือง ผู้ใด ซัด ได้ไกลก็สิ อ่า มีรางวัลนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี้มันเป็นนวาตีเข้านะครับ คือเอาแห้งกันมาซอยกันนะครับญาติพี่น้อง ก็กินเหล้ากินยาต้มไก่ นะครับส่วนส่วนหลายสิตีกลางคืนนะครับ เพราะว่า หนึ่งอากาศเย็น นะครับ มันสิบ่เฮ็ดให้คันคายแล้วก็บ่ฮ้อนนะครับ สำหรับข้าวที่ผมตีในมื้อนี้นะครับบ่มีบ่ฮอดร้อยมัด เป็นข้าวปลูกนะครับ เอาไว้เฮ็ดแนวในปีหน้านะครับ ก็เลยต้องตีเอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพ่อแม่ไอ้น้องทุกท่าน ที่รับชมรับฟังครับผม อยู่ดีสบายครับสวัสดีครับ